สวัสดีครับ ก็มาดูกันต่อนะครับในตอนที่ สามสิบสี่ ตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินระบบไฟในบ้านของผมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ลงรายละเอียด
โดยนะครับมันก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ
แบบ
main เนี่ยอยู่หนึ่งลูกนะลูก
ละเอียดมากนะครับ แต่จะเป็นการแนะนำข้อมูลในการใช้งานของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งตัวตู้คอนซูเมอร์นะครับ การเดินปลั๊กไฟ ไฟแสงสว่างต่างๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองดูเป็นแนวทางนะครับ เพื่อนำไปใช้งานได้และสามารถนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเริ่มเดินไฟในบ้านนะครับ พวกไฟแสงสว่าง รวมถึงปลั๊กไฟเต้ารับ สวิตช์ไฟต่างๆด้วยนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำขั้นตอนนะครับ แล้วก็วิธีการเผื่อว่าใครจะทำเองตั้งแต่ต้นนะครับ แบบของผมเนี่ย ลองมาดูเป็นข้อมูลนะครับ ว่ามันจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมีการต่อตู้ไฟด้วยนะครับ ตัวนี้ ต่อเองนะครับ บอกต้องบอกว่าไม่ใช่ช่างไฟนะ ผมก็หาข้อมูลแล้วก็ เดี๋ยวจะมาทำนะครับกับตัวนี้นะครับ ผมซื้อเป็นแบบสี่ช่องนะครับ สี่ช่องมาเพราะว่าผมวางไว้ทั้งหมดมีสี่ช่องนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือหลักๆก็จะมีตัวปลั๊กไฟกับไฟแสงสว่างนะครับ สองเส้น สอง สองช่องนะครับ ปลั๊กไฟกับไฟแสงสว่างสองช่องเนาะ แล้วก็ที่ผมแยกไว้ก็จะมีตัวแอร์ แอร์หนึ่งอัน แล้วก็ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นอีกหนึ่งอัน ส่วนสายสีดำนี่เป็นสายเมนที่เข้ามาจากตัวไฟนะครับ ไฟการไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราจะต่อเข้าตู้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับในคลิปนี้
โดยเริ่มต้นเลยนะครับ ขนาดของตู้เนี่ยว่าเราจะใช้จำนวนกี่ช่องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระบบที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ซึ่งในตู้มันก็จะมีตัวเบรกเกอร์ตัว main นะครับ ส่วนตัวเนี้ยของผมที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีตัวปรับตัว sensitive นะครับ หรือตัวเซ็นเซอร์ไฟรั่วให้ด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันเสียนะ เดี๋ยวผมอธิบาย อ่าอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนลูกย่อยเนี่ยนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่ก็ให้เหมาะสมกับตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าระบบไฟที่เราใช้ในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็ก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับ ของผมก็จะใช้เป็น สี่ ช่อง จากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้เราหาตำแหน่งที่เราจะวางตู้คอนซูเมอร์นะครับของเราเนี่ยให้ได้นะครับ ของผมก็จะวางทับตำแหน่งของสายไฟไปเลยนะครับ แบบนี้ผมก็จะเจาะรูทั้งหมด สี่ รูนะครับ ที่เราจะยึด ก็ให้ตรงกับรูของตัวตู้นะครับ ถัดมานะผมก็มองหาวิธีการที่จะเอาสายไฟทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในช่องให้ได้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าช่องมันมีขนาดเล็กกว่าตัวจำนวนสายไฟทั้งหมดที่มี ก็เลยใช้วิธีการนะครับผ่าตัวด้านหลังนะครับของช่องเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวสายไฟที่ผมจะเข้าตู้เนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วมันจะเข้าช่องเล็กๆตรงนั้นไม่ได้ ผมก็ใช้วิธีการผ่าเอาเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวตู้คอนซูเมอร์ตัวนี้ไปติดตั้งนะครับณตำแหน่งที่เราได้เจาะผนังฝังพุกไว้ ถัดมาในเรื่องของการเดินระบบสายไฟในตู้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองหาข้อมูลดูนะครับ เพราะผมเนี่ยก็หาข้อมูลจากอ่า YouTube เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าผมติดตั้งอย่างไร
ต้องบอกว่าตอนแรกนะครับที่ซื้อตู้คอนซูเมอร์มาของนาโนนะครับจะเป็นตัว main ที่สามารถปรับเซ็นเซอร์ ตัวไฟรั่วได้นะครับตัวนี้แต่พอเอามาใช้งานจริงแล้วมันเปิด เปิดไม่ได้นะตัวเบรกเกอร์มันดันไม่ขึ้นนะครับไม่รู้จะเกิดจากสาเหตุอะไรอาจจะเกิดจาก การขนส่งหรือเปล่าหรือว่าเวลาผมต่อแล้วมันกระทบกระเทือนนะครับมันเลยใช้งานไม่ได้ผมก็เลยไปซื้อตัวใหม่มานะครับเป็นแบบเบรกเกอร์ธรรมดาเลยที่ไม่มีตัวเซ็นเซอร์ปรับ ไฟรั่วนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็น อาร์ ซี บี โอ เหมือนกันนะครับ ส่วนการต่อนะครับตัวไฟเนี่ยผมต้องบอกว่าให้เปิดดูใน YouTube เลยนะครับมีหลายท่านที่เขาบอกไว้นะวิธีการต่อซึ่งจะเป็นต่อแบบระบบใหม่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะผมจะไม่ได้แนะนำการต่อแบบละเอียดนะครับเอาแบบ คร่าวๆแล้วกันนะครับมันเป็นการต่อระบบแบบใหม่นะครับซึ่งสามารถหาข้อมูลได้ตามที่ผมได้บอกไปนะครับคืออย่างแรกเลยนะครับสายที่มาจากมิเตอร์การไฟฟ้านะมันจะมีอยู่สองเส้นนะคือเส้นแรกที่เป็นเส้นที่มีไฟ นี่ครับเส้นนี้มีไฟนะเราจะต่อเข้าตัว main breaker ด้านบนได้เลยนะครับส่วนสาย N หรือว่า neutral เนี่ย เราจะเอามาต่อร่วมกับตัวกาวนะครับต่อเข้าที่ bar ground ตรงนี้นะครับเมื่อต่อเข้ากับ bar ground ตรงนี้แล้วนะครับเราจะจ้ำนะครับตัวสาย neutral นะครับ เข้ามาที่ตัว main breaker อีกทีหนึ่งด้านบนแล้วก็ต่อจากด้านล่างนะครับมาเข้า bar N หรือว่า bar neutral ที่เหลือเนี่ยก็ต่อเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสาย line นะครับสาย L สาย N ก็มาต่อที่ bar N สายกาวก็มาต่อที่ bar ground ออกไปตามเส้นที่เราต้องการนะครับซึ่งอันนี้ผมก็จะแบ่งออกเป็นสายสี่ลูกนะครับลูกแรกก็จะเป็นลูกที่ control แสงสว่าง สิบหก นะครับขนาด สิบหก ส่วนขนาด ยี่สิบ เนี่ยจะใช้กับตัว แอร์นะครับอันนี้ผมใช้กับ แอร์ นะครับส่วน ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับจะใช้กับตัวไฟปลั๊กในบ้านนะครับส่วน สามสิบสอง นี่ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับระบบก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
ในส่วนของการจ้ำไฟเข้าบ้านนะครับ ที่เราจะจ้ำจากตัว มิเตอร์นะครับไฟฟ้าเข้ามาในบ้านเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มีความอันตราย ดังนั้นเราควรให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือว่าคนที่สามารถทำได้เนี่ยมาทำให้นะครับ จ้างเขาไม่กี่บาทนะครับ ผมก็จ้างเขามาเหมือนกันนะครับ ให้เขามาต่อเข้าที่ที่ตัวตู้ให้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการเดินปลั๊กไฟนะครับตัวรวมถึงตัวสวิตช์ไฟแสงสว่างในบ้านครับ ซึ่งตรงนี้ตอนที่ผมเดินระบบท่อฝังผนังไว้นะครับ ผมมีการเดินตัวสายไฟเนี่ยมารอไว้หมดแล้วนะครับ การติดตั้งตรงนี้ก็จะไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เรานะครับต่อระบบเข้าไปในปลั๊กไฟของเรานะครับ ตามที่เราต้องการ อย่างอันนี้จะเป็นทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ สี่ ช่องเนี่ยมันจะแบ่งเป็นช่องละสองคู่นะครับสำหรับปลั๊กไฟเราก็แค่เอาตัวสายลายนะครับ สาย neutral รวมถึงสายกาวเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องของเขาเลยนะครับ แต่ละช่อง ซึ่งเราจะต่อเข้าช่องลูกบนก่อน จากนั้นเราก็จะจ้ำตัวสายไฟนะครับ จาก สายลายด้านบนนะครับมา ในตัวช่องด้านล่างนะครับ สายนิวตรอนก็เหมือนกันนะครับ ก็จ้ำลงมาเพื่อให้ระบบของไฟฟ้านะครับ ข้ามมาในส่วนของลูก ปลั๊กไฟด้านล่างด้วยนะครับ เราก็จะได้เป็นปลั๊กไฟสี่ช่องนะครับ มาใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปนะครับ ในตัวบล็อกไฟของเราได้นะครับ จากนั้นเนี่ยบริเวณขอบอันนี้ผมแนะนำว่าควรเก็บ ตัวขอบด้วยนะครับ โดยการใช้ตัวเทปกาวย่นเนี่ยแปะโดยรอบ จากนั้นก็ใช้ซิลิโคนนะครับ เป็นซิลิโคนสีขาวก็ได้ หรือว่าเป็นสีที่เราต้องการนะครับ ก็ได้เลยนะครับ ยิงเข้าไปที่บริเวณขอบ จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ให้ตัวซิลิโคนของเราเนี่ยแห้ง เราก็สามารถที่จะดึงเทปกาวย่นเนี่ยออกมาได้ มันก็จะทำให้บริเวณขอบนะครับ ไม่มีช่องนะครับ แล้วดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของตำแหน่งการเดินปลั๊กไฟนะครับ หรือว่าตำแหน่งการวางปลั๊กไฟเนี่ยจริงๆมันจะขึ้นอยู่กับเราตอนที่เราเดินระบบไฟฟ้าตั้งแต่แรกนะครับ ที่เรามีการผ่าผนังฝังท่อแล้วนะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เรามีการกำหนดตำแหน่งของการเดินปลั๊กไฟต่างๆไว้แล้วทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาตั้งแต่แรกเลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆของเราอยู่ตรงไหนนะครับ เราควรมีปลั๊กไฟอยู่ตำแหน่งตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับขั้นตอนตรงนั้นเลย โดยในขั้นตอนของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่การเดินตัวปลั๊กไฟนะครับ เข้าไปในตัวช่องหรือว่าตำแหน่งที่เราได้ วางไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ถัดมาสวิตช์ไฟในบ้านนะครับ ก็จะเป็นการ ต่อเพื่อควบคุมการเปิดปิดแสงสว่างทั้งหมดเลยในบ้านนะครับ อย่างตัวหน้าห้องน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นแค่สวิตช์เดียวนะครับ ก็ต่อไฟเข้าแล้วก็ไฟออกไปที่หลอดไฟเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นสี่สวิตช์ที่ผมได้วางระบบไว้คือไฟฟ้า แสงสว่างในบ้านทั้งหมดเนี่ยจะถูกควบคุมที่จุดเดียวนะครับ ดังนั้นสี่สวิตช์ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะควบคุมไฟฟ้าในบ้านและนอกบ้านได้ทั้งหมดนะครับ โดยวิธีการต่อตรงนี้เราก็ต้องต่อนะครับ จ้ำตัว ไฟนะครับเข้าไปที่ทุกสวิตช์ก่อนนะครับ จะเห็นว่าผมก็จะจ้ำไฟจากสวิตช์ตัวแรกไปหาสวิตช์ตัวที่สอง ไปสวิตช์ตัวที่สาม และไปสวิตช์ตัวที่สี่นะครับ ลักษณะก็คือจะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ทุกสวิตช์เนี่ยก็จะมีการจ้ำไฟจากสายลายเข้าไปนะครับ ถัดมาเราก็เอาไฟจากสายลายนะครับ ที่มาจากตัว ตัวตู้คอนซูมเมอร์ของเราเนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ในช่องด้านบนนะ แล้วไฟมันก็จะวิ่งครบทุกสวิตช์นะครับ ถัดมาเราก็เอาตัว สายไฟที่ไปที่หลอดไฟนะครับ ของแต่ละเส้นของเราเนี่ยเสียบเข้าไปของแต่ละสวิตช์ต่างๆที่เราได้วางระบบไว้นะครับ อย่างเช่นคู่บนเนี่ยอาจจะเป็นไฟในบ้าน คู่ล่างอาจจะเป็นไฟนอกบ้านก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เราต้องจำให้ได้ว่าเส้นไหนเป็นไฟอะไรนะครับ ส่วนสายนิวตรอนเนี่ยผมมีการจ้ำไว้ด้านบนแล้วนะครับ จะเห็นว่าณช่องตรงนี้เนี่ยผมจะไม่มีการ มีการมัดรวมสายนิวตรอนนะครับ ซึ่งสายนิวตรอนผมมัดรวมไว้ที่กล่องไฟด้านบนทั้งหมดแล้วนะครับ พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเดิน ตัวเต้ารับนะครับ รวมถึงสวิตช์ไฟที่ผมเนี่ยต้องการใช้งานเนี่ยได้จนครบทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าทีวีหรือว่าตัวหัวนอนนะครับ ผมก็มีการวางระบบไว้แต่แรก แล้วผมก็สามารถเดินได้ จนครบแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการ เดินตัวหลอดไฟแล้วที่เราจะใช้นะครับ โดยตัวแรกที่ผมจะติดตั้งก็จะเป็นไฟเพดานนะครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าจะซื้อออนไลน์ก็ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ซื้อออนไลน์เพราะว่ามันจะถูกกว่า ลักษณะก็จะเหมือนกันเลยครับ มันจะมีถาดของหลอดไฟ แอล อี ดี อยู่ ส่วนตัวครอบเนี่ยเราก็เลือกตามที่เราชอบใจได้เลยนะครับ ว่าจะให้เป็นรูปทรงลักษณะแบบไหน เราก็จะตัวถาดของเขาเนี่ยไปติดตั้งก่อนนะครับ แล้วเอาสายไฟที่เราได้เดินมารอไว้เนี่ยเสียบเข้าไปในช่อง กดเสียบเข้าไปเลย ง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ติดตั้งได้ไม่ยากนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ตัวฝาครอบนะครับ ตามรูปทรงที่เราต้องการเนี่ยเข้าไปครอบแล้วก็หมุนล็อก การยึดตัวถาดไม่ยากนะครับ จะยิงสกรูเข้าไปยึดนะครับ กับตัวเพดานของเราหรือว่าตัวฝ้าของเราเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวฝาเนี่ยเข้าไปครอบ ถัดมาก็จะเป็นการเดินตัวไฟดาวไลท์แล้วนะครับ สี่ดวงที่ผมได้วางระบบไว้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมจะใช้ไฟดาวไลท์ สิบเจ็ด วัตต์นะครับ แต่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าน่าจะสว่างจ้าเลยนะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนใช้ขนาด หก วัตต์ เป็นแสงสี สี warm light นะครับ การติดตั้งไม่ยากนะครับ ให้เราหา วัสดุที่เป็นทรงกลมนะครับ ที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงไฟนะครับ แต่ว่าต้องเล็กกว่าตัวฐานของของหลอดไฟนะครับ หรือว่าไฟดาวไลท์ของเรานะครับ อันนี้ผมก็ลองมาทดสอบนะครับ โดยการเจาะ ขนาดของตัวรูดูนะครับ แล้วเราจะเอาลองเอาตัวหลอดไฟเนี่ยของเราใส่เข้าไปเพื่อว่าไม่ให้มีความผิดพลาดนะ เผื่อว่าเราเจาะใหญ่ไปหรือเล็กไปเนี่ยมันอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมลองเจาะแล้วมันก็สามารถที่จะใส่ตัวไฟดาวไลท์ลักษณะแบบนี้เข้าไปได้ ส่วนด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ขนาดที่ พอเหมาะแล้วนะครับ จากที่เราได้ทดสอบเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจว่ามันจะใส่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ผมก็เอามาเจาะจริงๆเลยนะครับ โดยวิธีการก็คือทาบไปณตำแหน่งที่เราได้วางตัว ตำแหน่งของสายไฟไว้เลยนะครับ แล้วก็เจาะเป็นช่องนะ ตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับ ก่อนเจาะเนี่ยว่ามันตรงกับตำแหน่งของตัว ตัว C-line นะครับ ที่เราทำฝ้าไว้หรือเปล่านะ ถ้าตรงเนี่ยเราอาจจะต้องมีการขยับนะครับ เพื่อให้มันไม่ไม่ไปโดนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะตัดตัวช่องเนี่ยไม่ได้นะครับ จากนั้นผมก็ไล่ติดตั้งตัวไฟดาวไลท์ทั้งหมด ตามขั้นตอนที่ได้บอกไปเลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์การตัดฝ้านะครับ ที่เป็นยิปซัมตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่อง ตัดฝ้าก็ได้นะ ถ้าใครมีเป็นคัตเตอร์ หรือจะเป็นตัว เลื่อยตัดฝ้าก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต้องควรระมัดระวังคือ อย่าให้ตัวตำแหน่งที่เราตัดเนี่ยมันเลอะเทอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราต้องมาเก็บสีตอนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของไฟในห้องน้ำเนี่ยผมก็จะติดแค่เพียงหลอดเดียวนะครับ เป็นใช้ไฟเพดานนะครับ ตัวนี้ที่เป็นไฟ แอล อี ดี เนี่ยขนาดอยู่ประมาณสัก สามสิบ กว่าวัตต์ได้นะครับ ส่วนตัวครอบเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกตามที่เราต้องการได้นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นไฟภายในห้องใหญ่นะครับ ก็จะมีตัวหลอดไฟสองดวงแล้วไฟดาวไลท์สี่ดวง ถัดมาในส่วนของนอกบ้านนะครับ ก็จะมีไฟที่ติดตรงฝ้าภายนอกเนี่ยสองดวง ซึ่งตรงนี้ผมเลือกเป็นใช้ไฟวงกลมสีดำที่มันจะมีการยื่นออกมาจากฝ้าเนี่ยประมาณสักสามเซนนะครับ มันจะนูนออกมานะครับ มันจะไม่ได้แบบฝังในฝ้านะ ตรงนี้ผมเลือกใช้วิธีการใช้เป็นไฟลักษณะแบบนี้นะ เพราะว่าจะติดตั้งได้ง่ายกว่า การติดตั้งนะให้เราเอาตัวเหล็กนะครับ ตัวนี้เข้าไปติดตั้งที่ตัวฝ้าของเราก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเอาดวงไฟของเราเนี่ยเข้าไปติดตั้งได้นะครับ มันก็จะยื่นออกมาจากฝ้า ลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นไฟโคมไฟที่จะติดผนังรอบบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟตกแต่งที่ผมจะติดรอบบ้านเลย ผมก็หาซื้อมานะครับ ตัวนี้พิกัดที่ไทยวัสดุนะครับ การติดตั้งเนี่ยเราจะต้องติดตั้งตัวเพจเหล็กตัวนี้เข้าไปก่อนที่ผนังหรือว่าตำแหน่งที่เราต้องการติดตั้งโคมไฟนะครับ เราหาตำแหน่งได้ก็เจาะรูที่ผนังเลยนะครับ สองจุด แล้วเอาตัวเพจเหล็กตัวนี้นะครับ เข้าไปยึดเพื่อติดตั้งได้เลยครับ มันก็จะมีตัวแท่งของ น็อตหรือว่าสกรูเนี่ยโผล่ออกมา เราก็สามารถที่เอาโคมไฟเนี่ยเข้าไปแล้วก็ยึดได้นะครับ แล้วก็ใส่ดวงไฟเข้าไปเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟรอบบ้านออกมาทั้งหมดแล้วนะครับ รวมถึงไฟในบ้านด้วย พอมันถึงขั้นตอนนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเดินระบบไฟต่างๆในบ้านนะครับ ไม่ว่าเป็นการเดินตัวปลั๊กไฟ ไฟแสงสว่างนะครับ รวมถึงไฟนอกบ้านทั้งหมดนะครับ โดยงบประมาณที่ผมจ่ายไปสำหรับงานนี้นะครับ ทั้งตัวค่าวัสดุแล้วก็ ตัวค่าแรงเนี่ยที่จ้างเขาเนี่ยมาต่อไฟเข้าบ้านด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน บาททั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมใช้งบประมาณไปนะครับ สำหรับใครจะทำก็ลองดูเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูไฟในตอนกลางคืนกันนะครับ ว่าออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วผมจะพาเดินรีวิวดูไฟต่างๆรอบบ้านด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังจะติดดวงไฟในบ้านอยู่นะครับ
อันนี้เป็นแสงไฟที่ผมเปิดด้านนอกทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่าแสงสว่างเนี่ยก็จะสว่างทั่วเลยด้านหน้านะครับ สวยเลยนะครับ แสงแบบสว่างทั่วหน้าบ้านเลย
นี่ผมเดินวนรอบให้ดูนะครับ แสงไฟที่ได้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ ด้านในบ้านผมว่ามันก็คงไม่ต่างกับตอนเช้าสักเท่าไหร่นะครับ เวลากลางคืนเนี่ยเราจะมองทะลุกระจกได้เลยนะครับ ในบ้านนี่นะครับ อันนี้ผมเปิดไฟดวงกลางเนี่ยเป็นไฟแบบ warm light นะครับ สีส้มๆนะครับ แต่ไฟดวงกลางอ่ะจริงๆนะมันสามารถปรับได้สามสีนะ นี่ครับ ผมลองปรับไฟดวงกลาง อันนี้ถ้าเราไม่เปิดไฟดวงกลางนะครับ ในห้องก็จะสีประมาณนี้นะครับ ผมว่าจริงๆก็แบบนี้ก็กำลังดีแล้วนะ สวยเลยนะครับ ไฟแบบสลัวสลัว แต่ถ้าเราต้องการสว่างมากเราก็เปิดไฟดวงกลาง นี่นะครับ จะสว่างแบบมากเลย นี่ครับ ห้องจะสว่างทั่วเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ไฟแบบ เอ่อ daylight นะ ถ้า daylight เนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ daylight นี่คือ สว่างแบบมากๆนะครับ สว่างแบบแสบตาเลยแหละ โอเคนะครับ ส่วนห้องน้ำก็ไม่มีอะไร ต่างนะครับ ห้องน้ำ นี่ปรับได้สามแสงเหมือนเดิม ขาวสีส้มนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการมาแนะนำขั้นตอนต่างๆสำหรับการติดตั้งดวงไฟแล้วพร้อมกับการรีวิวไฟที่ผมได้ติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ เผื่อว่าใครกำลังจะติดไฟที่บ้านเนี่ยลองดูเป็น แนวทางเป็นไอเดียได้นะครับผม ส่วนสถานที่สั่งซื้อต่างๆก็ตามที่ผมได้ แนะนำไว้ใน description หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ ซึ่งตอนถัดไปเนี่ยผมบอกเลยว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงบริเวณภายนอกบ้านก่อน นั่นก็คือการทำระเบียงนะครับ ระเบียงตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ โดยรอบเลย เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ